เฮลโลสวัสดีครับผมผมอยู่การ Yurikung นะตอนนี้เอาไม่อยู่ อยู่เกมบ้างไม่รู้เลย เป็น ซี เอส จี โอ Case Simulator นะ นะครับก็ ตังไม่ตังนั้นไม่มีนะก็เลยมาเปิดในนี้เดียวอะไรสวิตเกต ขอลองแป๊บอะไรวะ อืมไม่ต้องลุ้นเท่าไหร่เห็นปืนแต่ละอันแล้ว แหมดีใจตบมือ ไอสัตว์ เคลียร์กล่องธรรมดาอยากเล่นโคมาโคมาสองอะ ผมไม่เคยได้กล่องนี้เลยเล่นที่ไรก็ไม่ได้ มีสูตรอะไรไหมคือแบบ เล่นเอาขำๆนะ เออนี่ก็แพงอยู่ไหม ตอนนี้เสียไป สามสิบหกดอลแล้วครับ ได้คืนมายี่สิบสามดอล <laughs> จะได้ไหมจะได้ไหม เอ็ม โฟร์ ขอแค่ เอ็ม โฟร์ ก็พอแค่ เอ็ม โฟร์ แล้วพอใจละ อ่า เกมจริงกูไม่เสียดาย อืมอะไรอีกอะ อืมขาดทุน เปลี่ยนกล่องเลยกว่า กล่องแพงวะอันนี้วะโคม่าธรรมดา อันนี้อะไรอะช่างมัน เออเมื่อกี้ดวงสมพงษ์ <laughs> เดี๋ยวนะ มันคืออะไรพวกเนี้ย เป็นของประจำนี้ปะ อันนี้ของอะไร ดัตสองอะลองเปิดอันดัตสองของดัตสองอะ อืม เปิดก็เจ๊งนี่ว่ะเออเปิดทำไมวะ แล้วแล้วไม่มีราคาเลยเหรอ เฮ้ยจริงดิ ปืนไม่ขายกันอันนี้ เฮ้ย กล่องไม่มี กล่องไม่มีราคาเว้ย อ่า Operator Vanguard ครับมา ขอ knife สักอันนะเป็นบุญคุณมาก อ่าได้ดาบมาอันหนึ่ง เยี่ยม โคม่าสองก็ดีแล้ว เดี๋ยวนี้กินโค้กด้วยอ่ะเดี๋ยว อืม ไม่พอกินโค้กได้อย่างนี้เลย คุ้มตรงไหนวะ เดี๋ยวเขาน่าต้องเรอใส่ เห็นปะเรอใส่ <laughs> ศักดิ์สิทธิ์ว่ะ มีอะไรนะ บอกเลยกดมุม ขวา อ่ะ อืมมุมขวาของมึงเอาสาวอ้อมมาให้กูอันหนึ่ง เสียไปเจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์แล้วครับ อืม เปิดต่อไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ อ่าอันที่สอง try again อืมอันที่สอง อะไรมี trade up อันนี้ขอลองอะไรนะ ต้องโหลดอีก เดี๋ยวเออโหลดเร็ว ตรงนี้ก็ โค้กรอ เออ เพื่อความสิริมงคลนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมา อะไรนี่ อะไร อ่ะ อ๋อคล้ายๆกัน เข้าใจแล้วมันคือการแปลงอาวุธ น่ะที่แบบเอาปืน อ่ะให้มันให้มันให้เราเขียนได้ป่ะเอ๊ะ เอา ได้ เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ เลย โอ้โห มีโอกาสดับมีดไหมอย่างเงี้ย โอ้วิเคลียร์ไอเทมเคลียร์ไอเทม อ่า อ่ะ อันนี้มี Contact Simulator อ๋อไม่ใช่ อ๋อ เราจะครับสายแดงเดียวเลย เอาอันนี้ก่อน อ๋อมันให้เลือกหมวด สาม จี หนึ่งไม่มี ก๊อกสิบแปด มาอีกเนาะสักสี่อัน ซี ที Auto ไม้ครบ รีดีมปั๊บ <laughs> อะไร เอ็ม โฟร์ Create โอกาสดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อคล้ายๆว่าให้เราจำสูตร เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยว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  อย่างนั้นอันนี้เอา Desert Eagle อ่ะ หมูนี้นี่อย่างดี Desert ของมันแพง redeem ปั๊บ ฟอร์มรัสเซีย <laughs> อะไรเอ่ย Riding Style โอกาสดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แย่มากเสียใจมาก อืมเคลียร์ไอเทมอีก อ๋อคงมีแค่นี้แหละครับ อ่ะ เอ็ม สองสี่เก้าไม่มี เอ่อ พี เก้าสิบ ทีนี้กัน อ่ะ แล้วก็ไป เอ็ม โฟร์ เอา Dragon King มา เอ วัน เอส Atomic Alloy มา Knight มา แล้วก็ Guardian Redeem อะไรเอ่ย L สาม ที ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เก็ต ปั๊บได้ อุ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังอุตส่าห์ได้ เท่าไหร่วะเนี่ย เออผมว่า Open Case Simulator หนุกกว่าเยอะเลยครับ แหม เทรดอัพไม่ค่อยเลย เทรดอัพไม่ค่อย รอโหลดอีกแล้วกู เอ้า ไม่ค่อยนี่เอา กวนตีนกูจังเลย go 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 อ่า Start this ต้องเรออัดกล่องเหรอ กูก็ไม่ได้บอกว่ากูยังนี้ดิเซิร์ตขนาดนี้นะเว้ย มันก็บอกตอนเปิดไอ้เทรดอัพไม่ใช่เหรอ อะไรวะ โอ้โห ยู เอ็ม พี ผ่านหน้าไปได้เนจีแมนโอวอร์ โอ้โห อะไรแดงๆผ่านหน้าไปเอ่ย ไม่รู้แต่ตอนนี้ได้แมนโอวอร์อันที่สอง อืม ได้ อ่า แม็กเจ็ดฮีทครับ สแตทแท็กนี่ถ้าเขาแพงมาก อืม ช่างมัน เอ็ม เซเว่น ครับ เอ็ม พี เซเว่น ครับ นี่อะไร ช่างมัน อ่า จี ดี ออโต้ก็บอกที่สองหรือสามแล้ว เอาสองก็แล้วกันนะ แม่ง อ่ะ ผมจะเปิด อ๋อ มันเปิดได้ครั้งละห้าสิบกล่องครับ อ่า เสิร์ชเด็กเกิลก็บอกที่สองนะครับ ดีใจแล้ว โอ้ ได้มีสักอันจะตั้งใจเรียน อืม อะไร โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือสมมติเราเราอยากได้อะไรต้องเปิดกล่องของนั้นใช่ป่ะ สมมติเราอยากได้มีดครับ ผมอยากได้เนี่ยครับ ฟลิปไนท์ อันนี้ครับ กดนี่ไว้ใช่ป่ะ แล้วก็ไปเปิดกล่อง อ่ะ เราจะได้ เราจะได้อันนี้ เชื่อดิ จริงๆ <laughs> จริงด้วยวะ ในสแตทแท็กก็ไม่ให้กูอีก อืม หรือว่าเราต้องหวังน้อยครับ เพราะแบบต้องเอาไว้แค่ เอ เค อย่างเงี้ย เอ เค เอาเป็น เอา เอา เอาถูกสุดเลยอะ อ่ะ แล้วก็โล หมุนได้ อะไรเอ่ย โอ้โห เดี๋ยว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 ไม่เอาอันนี้วะ สมมติผมไม่อยากได้ ไม่อยากได้อะไร ไม่อยากได้อันนี้ กดเปิดนี้ไว้ อ่ะ แล้วเปิดตรงนี้ด้วย แล้วเข้ามา get go แล้วนั้นกูกูก็จะได้ ขอเกรดเดียวกันเนาะใช่ <laughs> เอากดผิดไม่เป็นไร ไม่ใช่โอ้โหโอ้โหโอ้โหชมพูผ่านหน้าไปเยอะเลย เออเหอะ เอ เค สมมติเราอยากสมมติผมแบบ ไม่สมมติผมอยากได้เกรดอย่างนี้ใช่ป่ะแสดงผมต้องกดเปิดเกรดนี้ก่อน เชด แพงสัตว์ ถูกสุดพันห้า ปืนเฮีย อ่าแล้วก็เปิดกล่องครับ มันก็จะได้แม็กซิบจะได้เกรดเดียวกัน แน่ เพื่อนแม็กซิบครับ เอ็ม วี เซเว่น ก็บอกเดียวไหร่แล้ววะ เออเหอะเออเหอะสำรองสองก็บอกมาให้กูด้วยให้กู เอ เค อีกแล้ว เสียไปเกือบร้อยดอลแล้วโอ้ย โหขาดทุน ขาดทุนรัวๆกูจะได้อะไรดีไหมนี่อะไรอยากรู้อะ อ๋อมาดีกว่า ไป อือหือ ตบมือสิครับรอเฮียอะไร ไอสัตว์ God damn it son of a bitch ขอของดีๆขอมีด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 ขอขอแค่มีดพอ ไม่ต้องโอ้โห ขอของดีๆหน่อยดิ ขอสีขอสีนี่ก็โอ้โหแม็กสิบแม็กสิบไม่ให้กูด้วย แม็กสิบกับนี้อันไหนแพงกันวะ อันนี้ เก้าดอลแม็กสิบสิบสามดอล เดี๋ยวนะ สิบสามดอลนี่ก็เท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปเปิดดู เออเฮ้ยเดี๋ยวนะให้ดูก่อนว่าตอนนี้ผมเสียไป ตีว่าหนึ่งหนึ่งห้าแล้วกันนะ หนึ่งหนึ่งห้าเสียไปสามพัน <laughs> ตีว่าเสียไปสี่พันแล้วครับ ได้คืนมาโอ้โห กลายเป็นสี่สิบสี่สิบสี่นะ ได้คืนมาสี่ เสียไป โอ้โห ซื้อ จี ที เอ วี ได้แล้วอะ เป็นผมผมไม่เปิดกล่องเฮียอย่างนี้หรอก อือหือ โอ้โห คือเปิดนี่กูมาถูกป่าวะ ขนาดไม่ได้เปิดจริงนะนี่เขานี่ของมันแพง อ๋อมันมีอะไรนิ่งสไตล์ ไม่เอาดีกว่าเปิดได้แหละถูกที่ถูกละ โอ้โหอะไรลื่นแดงผ่านหน้าไป และก็ได้เนกิฟแน่นอนนะโอ้โหเป็นหนึ่ง ต้องเรืออัดเผื่อแบบเรือแล้วแบบจะไปเรือแล้วจะหนีอ่ะไม่ไม่ไม่มาแล้วเออ อืม แน่ ขนาดบอกไม่มาแล้วนะมึง โอเคถึงแล้วก็ยังไม่ได้ครับโอเคโอเค เมื่อกี้เรออัดเนกีฟไปใช่ป่ะมันแสดงว่าไม่ได้เนกีฟแน่นอนครับเนี่ยครั้งนี้โนเนกีฟร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อกูดิ อืมไอสัตว์กูก็ไม่ได้บอกกูอยากได้ทีสองร้อยห้าสิบนะเว้ย ของที่กูใช้ก็ยังดีอยู่นะเว้ย ได้ครั้งนี้ได้อะไรเอ่ย แม็กเจ็ดเอ้ยแม็กเจ็ด น้ำตาจะไหลอะ โอ้โหนี่เซอร์ดิเกิลสำรองกันงี้กลัวกูไม่ได้ เกาหัวเลย อืม ซี ที Auto ครับ ซี แซด ผมอ่านถึง ซี ที อะ ตอนนี้เสียไป มันจะหลายพันแล้ว กระลิวอยู่ข้างหน้าไม่ให้กู อืมแต่ก็เป็นความจริงเขาว่าในเกมไม่โผล่หัวมาเลยครับ น้ำตาจะไหล อือหืออือหือ อือหือ What the นี่อะไรอ่ะ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นน่ะ มาแล้วไม่ให้มาทำไมไปไหนก็ไปเหอะ น้ำตาไหลจริงเลย อือหือ ได้ แม็กเจ็ดนะเป็นที่ปลอบใจของเรา ใจเฮียเสียไปกี่เสียไปกี่ดอลแล้วเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะเดี๋ยวถ้าผมเลออัดนี้มันมันอาจจะไม่มาอีกรอบขอรีดเรือไปหนึ่ง โอเคมันจะไม่มาอีกรอบละไปหมุนต่อ อืม โอ้โหนี่เออนึกว่าดรอปเนกิฟให้กูอ่า เอ เค อะไร เอ เค ได้ใช้เหรอ มันดับไปกูไม่เดี๋ยวไปใช้จริงโอ้ยคะแนนวันหน้าอีกแล้ว อ่า หลักสูตรการเรืออัดนี่มันใช้ได้เว้ย ติ๊ก ติ๊กติ๊กเอ้ยอะไรเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ยแรงไม่พอ ว่าเปิดกล่องนี้ไปก็เจ๊งครับ เดี๋ยวก็จะเปิดนะครับ เออเหอะ อะไรเอ่ย อะไรอะไรส้มๆเอาชมพูชมพูผ่านหน้าไป อ่านี่ก็แรงน้อยอ่า StatTrak ด้วยไอ้สัส โหดนะมึง แม่ง อือหืออือหือสำรองเกียร์บอกกูกูไม่ได้ แต่แท็กก็มีไม่ให้ เตรียมเรืออัด อ้าว เรืออัดอันนี้ไปจะได้นี้ปะวะ <sighs> ปวดกระบาลนะต้องมาเล่นเกมบั่นทอนปัญญาอย่างนี้ โอ้โห หำ ไม่ให้กูอีกโอ้โหอะไรไม่รู้ชมพูชมพูผ่านหน้าไป อ่าฮะ อ่าฮะแต่แท็กอยู่ข้างหน้า อีสัตว์เป็นกล่องเลยครับ เอาอะไรโฟนิกโฟนิก เผื่อแบบอาซิมอฟอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วมันมันแดงอันเดียววะ แล้วแน่นอนครับว่าเทคนายแซนสตอมครับ โอ้ไม่ใช่แม็กเกตเฮเวนการ์ดครับเราดีใจน้ำตาจะไหล เหอจุดหนึ่งดอน เอ้ยกูว่าแล้วเพื่อนกูเพื่อนเก่าไหมแหละ อืม อืมนี่เพื่อนเก่าผม เพื่อนผมเพื่อนผม เปิดโฟนิกก็เจ๊งว่ะ เปิดกล่องฟ้าเดี๋ยว กล่องฟ้าก็เจ๊งแน่เลย อันนี้มันคูณสอง ไอ้เหี้ยใหม่แย่นะคูณนี่คูณเจ็ด ให้ถ้าได้เทคนาย ร้อยแปดสิบ ไม่เอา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  เอ่อไม่เอา กดนี้ อะไรต่อดีครับ เอาเป็น แว่นการ์ดอะ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว โอ้โห กูกลัวได้พวกเฮียนี่มากเลย ดับอะไร อ๋อดาก บอลติกอยู่ข้างหน้าไม่ให้เว้ย อืมอืมอืม อืม ดับไหมดับไหมไม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ เคยดับของดีๆให้กูไหมนะ หืม มีดับของโอ้โหเอเค กลับมาเถิดกลับมาเถิดหวานหวานหวานอยู่ นี่สามกล่องสุดท้ายนะครับ แล้วของคนสุดท้ายเราจะเปิด นักข่าวมันจะมีกล่องมีดอะโปรแกรมไอ้เนี่ยมันจะอะไรกวนตีนนี่คือกล่องมีดอะ ไหนวะ กล่องที่ drop แต่มีดอะ ช่างมัน อืม สองกล่องสุดท้ายครับ อืมหืม มากล่องสุดท้ายแล้ว เออซีเทียโต อ้าวมี อ๋อนี่เราให้อัพโหลดอ๋ออัพโหลดได้ด้วยล่ะ ค่อยก็แล้วกันเนาะหมุนต่อ <laughs> เออก่อนมันจะได้มีดอ่ะ ผมมันก็เป็นโอกาสศูนย์จุดศูนย์จุดสิบเลยนะเว้ย อืม เป็นไปได้ยากมาก โอ้ อ๋อเอากดอัพโหลดไปแล้ว โอ้โห โอ้ ขอให้ของนี้เป็นกล่องที่มีของดีที่สุด แหมดีที่สุดของกูครับโอ้โหขอบคุณครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีบายโอ้ไม่เล่นแล้วเกมเฮียนี่